สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงจำนวนตรรกยะ ซึ่งจำนวนตรรกยะเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจำนวนจริง ตามนิยามแล้วจำนวนตรรกยะคือจำนวนที่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้นะครับ และจำนวนตรรกยะที่ทุกคนจะต้องรู้นะครับ ก็คือจำนวน ที่เรียกว่าทศนิยมซ้ำทศนิยมซ้ำเนี่ยถือว่าเป็นจำนวนตรรกยะ ถ้าตามนิยามแล้วแปลว่าทศนิยมซ้ำจะต้องเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้จริงไหมครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูว่าทศนิยมซ้ำหน้าตาเป็นยังไง ทศนิยมซ้ำหน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือ อันนี้ก็คือ 0.111111111 แต่ว่าถ้าเราบอกว่ามันมี 1 ไม่จำกัดมี 1 ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะขี้เกียจเขียนใช่ไหมครับ เขาก็เลยสามารถเขียนทศนิยมซ้ำเหล่านี้ให้อยู่ในรูปอย่างย่อได้นะครับ วิธีเขียนให้อยู่ในรูปอย่างย่อง่ายๆเลยครับ 0.1 ซ้ำใช่ไหม ซึ่งมันซ้ำเลข 1 ใช่ไหมครับ ซ้ำเลข 1 เพราะฉะนั้นเราจะใส่อย่างนี้ครับ 0.1 แล้วก็ใส่ จุดข้างบนมันอีก 1 จุด สังเกตนะครับว่ามันซ้ำที่เลข 1 และมันซ้ำแค่ 1 ตัวก็คือซ้ำเลข 1 เราก็ใส่จุดแค่ 1 จุด เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปจะเข้าใจมากขึ้นอ่ะอย่างข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 0.3333333 ก็เขียนได้เป็น 0.33 แล้วก็ 0.3 แล้วก็ใส่จุดข้างบนมันอ่ะเอาวิธีอ่านไปนิดนึงครับ จะได้เข้าใจตรงกัน 0.1 แล้วก็มีซ้ำข้างบนเนี่ย เวลาเราอ่านนี้ครับ 0.1 1 ซ้ำก็คืออ่านตัวเลขที่ซ้ำไปรอบหนึ่ง หลังจากนั้นพูดคำว่าซ้ำ อันนี้อ่านว่า 0.3 3 ซ้ำ ดูตัวอย่างต่อไปครับ 0.069696969 เห็นไหมครับว่ามันเริ่มซ้ำที่ 6 กับ 9 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนเป็นทศนิยมซ้ำเราก็จะเปลี่ยนเป็น 0.06969 69 ซ้ำ นี่คือวิธีอ่านนะอ่ะสังเกตตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างที่ 7 13.451 4 5 1 4 5 1 สังเกตไหมครับว่ามันเริ่มซ้ำ3ตำแหน่ง เวลาที่มันเริ่มซ้ำ3ตำแหน่งเนี่ยครับ เราก็จะเขียน 13.451 451 ซ้ำอ่ะถ้าตาม ที่เราเขียนตามคนเราต้องเขียนจุด3จุดใช่ไหม แต่ว่ามันเริ่มยุ่งยากละ เขาก็เลยตกลงกันว่า งั้นถ้าทศนิยมซ้ำ ถ้ามันซ้ำตั้งแต่3ตำแหน่งขึ้นไป ให้เขียนแค่ ตัวซ้ำตัวแรกกับตัวที่ซ้ำตัวสุดท้ายก็พออ่ะก็จะเหลือแค่นี้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ให้รู้เลยว่าซ้ำ3ตำแหน่ง อ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 9 48.2589 2589 จุดจุดจุดแปลว่ามันซ้ำ2589 ไปเรื่อยๆเนาะเราก็จะอ่านว่าอะไรครับ 48.25 8 9 2 5 8 9 ซ้ำนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างที่มันยุ่งยากขึ้นนิดนึงอย่างเช่นตัวอย่างที่6นะครับ 0.785 0.7885 85 85 คราวนี้เราต้องสังเกตดีนะครับว่า ทศนิยมซ้ำในข้อนี้มันเริ่มซ้ำที่ตำแหน่งไหนใช่ไหมครับถ้าสังเกตดีมันเริ่มซ้ำที่ตำแหน่งนี้ก็คือเริ่มซ้ำที่8585เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนอย่างนี้ครับ 0.78 85 85 ซ้ำโอเคไหมเวลาอ่านเราก็อ่านว่า 0.78 85 85 ซ้ำอีกรอบหนึ่งเราอ่านว่า 0.78 85 85 ซ้ำอ๋อโอเคเริ่มมีความซับซ้อนขึ้นนิดนึงเนาะอ่ะตัวอย่างที่8ครับ23อ่ะสังเกตครับทุกคนสังเกต 23.0789789อ่ะอันนี้สังเกตไหมครับว่ามันเริ่มซ้ำที่789แล้วก็เขียนว่า 23.0789789 ซ้ำอ่ะตัวอย่างสุดท้ายครับก่อนจะจากกัน 124.03245 03245 อันนี้ถือว่าซ้ำทั้งหมด5ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเขียนว่าอะไรครับ 124.03245 03245 ซ้ำนั่นเองเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูกันต่อว่าแล้วทศนิยมซ้ำเหล่านี้ครับมันเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ยังไงทำไมเขาถึงเรียกว่ามันเป็นจำนวนตรรกยะครับผม